สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตพลังงานให้กับเพื่อนๆประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็จะแบ่งเป็นภาพรวมพลังงานค่ะ การงานการเงินแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ของชาวสิงห์นะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พลังงานภาพรวมก่อนนะคะ ใต้สำรับของเพื่อนๆได้ไพ่เดท แสดงว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นปีของการเปลี่ยนแปลงไพ่เดทไม่ต้องตกใจนะคะ มันคือ Death and Rebirth เห็นไหมคะว่าโครงกระดูกเนี่ยถือถือธงแห่งชัยชนะ แสดงว่ามันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่าง ที่เราตัดสินใจที่จะหันหลังเดินจากมา แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่ชัยชนะ แล้วก็ความสำเร็จครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ เอ๊ะ มองไม่เห็นนะคะ ลองขอถอยนะ อืม ภาพรวมพลังงานของเพื่อนๆชาวสิงห์นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จริงๆด้วยนะ มันเป็นปีแห่งการต่อสู้ เป็นปีแห่งความขัดแย้งที่แท้ทรูจริงๆ ก็มองว่าตั้งแต่ต้นปีเลยอะค่ะ เราจะได้เจอ เราอาจจะรู้จักอยู่แล้ว หมายถึงว่า แวดล้อมรอบๆตัวเราอะ มันอาจจะมี เอ่อ บุคคลผู้ไม่หวังดี หรือว่าคนที่เขาไม่ได้จริงใจกับเราสักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะคอยทิ่มแทงเรามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแล้วก็ได้ ก็มีความรู้สึกว่าช่วงต้นปีเนี่ย เราจะได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เราอาจจะไม่คาดคิดเลยก็ได้ว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกไงดีอะ ไม่จริงใจกับเรา เออ แล้วก็ ไม่ได้ตรงไปตรงมากับเราสักเท่าไหร่ ทีนี้ ความรู้สึกว่าในช่วงต้นปีเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีความขลุกขลัก มากๆเลย แต่ช่วงกลางปีเราเริ่มนิ่งขึ้น เราเริ่มเรียนรู้ที่จะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วก็กลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ดึง power ของตัวเองกลับมา สี่ดาบพร้อมกับ ควีนถือเหรียญ เรากลับมาโฟกัสที่ตัวเองว่าแล้วจากสถานการณ์ตรงนี้เราจะทำยังไง ก็รู้สึกว่ามันไม่ง่ายสำหรับการก้าวข้ามผ่านเรื่องราวนี้ไป แล้วก็ในหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีลักษณะของความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายด้วยความนิ่งด้วยความมุ่งมั่นของเรา เรา คือบางคนเนี่ยอาจจะต้องเลือกที่จะละทิ้งเพื่อน หรือว่าคู่ partner เป็นคู่รักก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นครอบครัว ที่เอ่อ ที่มีลักษณะแบบเนี้ยกับเราไป สุดท้ายเนี่ยเราก็เลือกที่จะมุ่งมั่นบุกบ่าฝ่าฟันไป ด้วยเพียงลำพังเลย หรือไม่ก็อาจจะไม่ลำพังขนาดนั้น แต่ว่าเราจะละทิ้งบางอย่างไป ซึ่ง ก็รู้สึกว่า มัน มันไม่ง่ายเลย เออ มันไม่ง่ายจริงๆ แต่ว่า แต่ว่าด้วยความที่ก็รู้สึกว่าเรานิ่งมากๆ คือมันอาจจะยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อย่างแท้จริงในช่วง จนถึงแม้กระทั่งปลายปีก็ตาม แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันมีสัญญาณของการที่เราอะรู้แล้วว่า บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ ไม่เกิดประโยชน์กับเราอะ เราจำเป็นจะต้องละทิ้งไป แล้วก็เราก็มุ่งหน้าไปสู่เส้นทางของตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีสิ่งสิ่งเดิม สิ่งที่มันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตเรานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงาน อู้ แต่การงานค่อนข้างดีนะคะ ในช่วงต้นปีการงานทุกอย่างจะราบรื่น มี เอ่อ มีเพื่อนร่วมงานที่ดี แสดงว่าเรื่องความขัดแย้งเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องงาน เพื่อนร่วมงานที่ดีคอย support เรา แล้วก็ การงานการเงินเนี่ยไปได้เรื่อยๆ ก็รู้สึกว่ามันมีความมั่นคงมากๆ บางคนเนี่ยอาจจะได้ เอ่อ ได้รับการโปรโมทไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้น มีลักษณะสัญญาณของการเป็นผู้บริหาร หรือว่าเป็น เป็นหัวหน้าคน เป็นเจ้านายคนนะคะ แต่ทีนี้ในช่วงปลายปี อู้ ต้นปีเนี่ยการงานดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าเรื่องความรักหรือว่าเรื่องครอบครัวหรือเพื่อนฝูงที่มันเป็นปัญหาเนี่ย กวางว่าเราลองพยายามมองข้ามไป เพราะว่า เอ่อ เรื่องงานเนี่ยมันโดดเด่นมากๆ ก็รู้สึกว่าเราได้เจอคู่ partner ที่ดี หรือบางคนอาจจะได้ไปเจอคู่ค้าใหม่ๆ ซึ่ง มันทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็รุ่งโรจน์มากๆ แต่ปัญหาในเรื่องของการงานจะมาในช่วงปลายๆปี จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ เราอาจจะไม่ได้อย่างที่เราคาดหวัง เพราะว่าต้นปีกลางปีทุกอย่างมันไหลลื่นมากๆ แต่ว่าก็ว่าไม่ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆของปลายปี ซึ่งอาจจะคาบเกี่ยวกับการที่เรามีปัญหา ในมิติอื่นๆ ซึ่งมันอาจจะกระทบกับเรื่องของการงานก็ได้ ทีนี้เรามาดูการเงินกันหน่อย การเงินก็ว่าไปได้เรื่อยๆ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เรารู้อะ เรารู้ว่าเราควรใช้เงินใช้จ่ายไปกับอะไร เออ คืออู้การเงินดีมากๆ ก็รู้สึกว่าการเงินเนี่ยในช่วงต้นปีเนี่ยมันยังเป็นช่วงที่ไหลลื่น ส่วนกลางปีเป็นช่วงที่เราเหมือนเราเข้าใจว่า เอ่อ เงินที่เราได้มาเท่านี้เราควรจะบริหารจัดการอะไรยังไง เราตื่นรู้มากๆทั้ง ทั้งไพ่ เอ่อ ไพ่ฤาษีแล้วก็ไพ่ High Priestess คือเราคือผู้รู้แล้วอะ เออ ว่าแบบ คือเราเหมือนแบบเสือนอนกินก็คือเขาเรียกไงดี เรารู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำยังไงที่เราจะได้ เอ่อ ช่องทางในการหาเงินเพิ่มเติม เรา เราไม่ได้กระวนกระวาย มันไม่ได้มีความรู้สึกว่า เอ่อ กระหายหรือรู้สึกว่าขาดแคลน แต่เรารู้สึกว่าเราอิ่มอะ เราพอดี เราพอใจกับสิ่งที่เรามี แล้วเราก็รู้ด้วยว่าถ้าเราอยากได้เพิ่มจะทำยังไง โดยที่แบบไม่ได้ดิ้นรนอะไรมากมาย เออ แล้วก็ในช่วงปลายปีดีมากๆ ในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะ ก็รู้สึกว่าครอบครัวเราค่อนข้างที่จะ support เราดี อืม แล้วก็เราอาจจะมีโอกาสได้ support ครอบครัวของเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ยิ่งเราได้ support เขา เขาได้ support เรา มันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ย มันดูแน่นแฟ้นขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง เนี่ยกวางว่าปัญหาอุปสรรคของชาวสิงห์นะ มันคือเรื่องของความรักเลย แต่มีสัญญาณที่ดีมากๆ ก็รู้สึกว่าช่วงต้นปีอะค่ะ กับกลางปีอะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนัก ก็รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราจะต้องมีความเข้มแข็งในใจ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราต้องยืนหยัดด้วยตัวคนเดียว มันมีหลายอย่างที่เต็มไปด้วยคำถาม มีหลายสิ่งที่เรารู้สึกว่ามัน มันมีความคลุมเครือ มันมีความไม่แน่ใจ มันมีความสงสัย มันมีความเหงา มันมีความหวาเหวอยู่ในนั้น อันนี้ก็อ่านให้คนมีคู่ก่อนเนาะ ในกรณีคนมีคู่ค่อนข้างชัดว่า ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเหนื่อย โดยเฉพาะก็รู้สึกว่าช่วงปลายปีเนี่ย คือพอมาถึงปลายปีปุ๊บเรารู้สึกว่ามันสิบไม้เท้าอ่ะ มันหนักมากๆจนบางคนอาจจะตัดสินใจที่จะแบบ คือกวางรู้สึกว่ามัน คือเรายังตัดสินใจไม่ได้ แต่มันมีสัญญาณของการที่เราเริ่มที่จะตัดสินใจแล้วว่า เราจะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ มันยังเป็นแปดดาบนะ คือเรายังไม่กล้าที่จะก้าวออกมาหรอก แต่ว่ามัน มัน มันเริ่มมีสัญญาณของการที่ อ่ะ เรารู้ตัวแล้วว่า ถ้าเรา ถ้าเรายังอยากที่จะมีความสุขอะ เออ ถ้าความสัมพันธ์มันไม่ work เนี่ย มันอาจจะไม่ไหว ทีนี้สำหรับคนที่มีคนคุย สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ โอ้โห สมชื่อสถานะคนคุยมากๆ คนเก่าที่เคยห่างหายกันไปแล้ว ก็อยากที่จะวนเวียนกลับมา คนใหม่ๆ ก็เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ก็มีความรู้สึกว่าสำหรับคนที่มีคนคุยเนี่ย ค่อนข้างจะฮอตมากๆ คือมันมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงก็คือคนเก่าๆอ่ะที่หายไปนานแล้วอ่ะอยู่ดีก็แบบมาอย่างไม่ให้ซุ้มให้เสียง ส่วนคนใหม่ๆ ก็มีเข้ามาได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ เอ่อ เขาเรียกไงดีอะถ้าปีที่ผ่านมามันยังไม่มีความชัดเจนนะ กวางมองว่าปีนี้มีโอกาสที่คนใหม่ๆมากกว่าที่จะได้มีการพัฒนา แล้วก็สานความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างชัดเจน มี มีสัญญาณของการที่มันมีการขับเคลื่อนไปข้างหน้า ก็รู้สึกว่ามีตัวเลือกที่น่าสนใจเข้ามาสองตัวเลือกสำหรับคนใหม่ๆ สำหรับคนเก่าๆเนี่ยเราดูจะไม่ได้สนใจ แต่คนใหม่ๆที่เข้ามา อาจจะมีทั้งคนที่ดูมี passion มากๆ ก็คือแบบดูสนใจใส่ใจ take care ดูมีความหวือหวา ดูมีความตื่นเต้น กับอีกคนนึงที่ดูหวานหวาน ดูละมุนละไม ดูแบบ ดู อุ่นๆในใจ เออ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ตัวเราน่าจะมี choice ที่ ที่ดูโดนใจมากกว่าอยู่ในใจ แล้วก็เราอาจจะได้เลือกใครสักคนในสองคนเนี้ย มาพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดูจริงจังมากขึ้น สำหรับคนโสด คนโสดบางคนน่ะโสดไม่จริงหรือเปล่า คือบางคนน่ะอาจจะ เป็นคนโสดที่อาจจะเพิ่งเคยมีคนคุยแล้วก็จบไป หรือว่าบางคนอาจจะคาราคาซัง อาจจะเป็นคาราคาซังมาจากคนเก่าๆ หรือว่าคนที่เราเคยคุยด้วยอ่ะ เขาไม่คนเก่าๆของเขาคาราคาซัง มันก็เลยทำให้ สำหรับคนโสดในปีหกเจ็ด ก็มีโอกาสที่เราจะได้มีโมเมนต์หวานๆนะ กับ เอ่อ กับคนที่ได้ผ่านแวะเวียนเข้ามา ก็คือมี มีโอกาสได้พูดคุย แต่ ความมองว่าโดยรวมตัวเรายังค่อนข้างมีกำแพงกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ เรารู้สึกว่าเรายังห่วงความโสดอยู่ ถามว่าคุยได้ไหมคุยได้ แต่เรายังไม่อยากคุยไปจนถึงแบบ เป็นคนคุยที่จริงจัง ก็คือหมายถึงว่า เอ่อ เรียนรู้ พูดคุยรู้จักกันได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้มากกว่านั้นเนี่ยก็มองว่าน่าจะยัง พอได้ทั้งเจ็ดไม้เท้าแล้วก็เก้าถ้วยก็คือเรารู้สึกว่าเรามีความสุขและและแฮปปี้กับชีวิตเราที่เป็นอยู่ อืม ถ้าจะมีใครเข้ามาก็อาจจะต้อง ข้ามกำแพงที่ค่อนข้างสูงหน่อย สำหรับชาวสิงห์ที่เป็นคนโสดนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปความรักประจำเดือนนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ